สวัสดีค่ะ มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป ห้า นะคะ สอนโดยครูสุชาวดี นาเคนค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการหารทศนิยมกับจำนวนนับนะคะ หลักการในคาบเรียนนี้นะคะ หารจนกว่าจะหารลงตัว หรือหารจนกว่าเศษจะเป็นศูนย์นะคะ เดี๋ยวเรามาชมวิดีโอกันเลยค่ะ
ค่ะมาดูการหารทศนิยมกับจำนวนนับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ อ่าตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ ยี่สิบเจ็ดจุดหกเก้า หาร สิบสาม นะคะ เดี๋ยวเรามาแสดงวิธีทำนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนใช้วิธีการหารยาวในการหาคำตอบนะคะ เดี๋ยวเรามาหาไปพร้อมกันนะคะอ่าตัว ตั้งก็คือ ยี่สิบเจ็ดจุดหกเก้า นะคะ เราจะต้องเอาทศนิยมมาใส่ด้วยนะคะ อ่ะตั้งหารกับ สิบสาม นะคะอ่าคราวนี้ตัวหารก็คือ สิบสาม นะคะ คราวนี้เราจะใช้แม่ สิบสาม ในการหาคำตอบนะคะอ่าสิบสาม หาร สอง ตัวแรกหารไม่ได้นะคะอ่าคราวนี้หารไม่ได้เติมศูนย์ค่ะ ต่อไปนะคะอ่าเอาเจ็ดเข้ามาช่วยนะคะ สิบสาม คูณอะไรได้ ยี่สิบเจ็ดอ่ะจำไม่ได้ค่ะหนูจำไม่ได้ตั้งคูณเลยค่ะ สิบสาม คูณ สอง อ่าได้ ยี่สิบหก นะคะอ่าอันนี้อันนี้ยังไม่ถึง ยี่สิบเจ็ดอ่าคูณต่อค่ะ สิบสาม คูณ สาม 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 เก้า สาม หนึ่ง สามอ่าอันนี้เกินนะคะถ้าเกินเราใช้ตัวนี้นะคะ สิบสาม คูณ สอง ใส่เลย สิบสาม คูณ สอง ยี่สิบหก นะคะ อ่าใส่เครื่องหมายลบค่ะเจ็ดลบหกเหลือหนึ่งนะคะสองลบสองเหลือศูนย์ค่ะคราวนี้เห็นไหมคะว่าถ้าเป็นทศนิยมเนี่ยมันจะเจอจุดถ้าเจอจุดอย่าลืมใส่จุดให้ตรงกันนะคะด้านบน อ่ะคราวนี้ดึงหกลงมาค่ะสิบสามคูณอะไรได้สิบหก สิบสาม หนึ่ง สิบสามอ่ะลบกันนะคะลบกันเหลือ สามค่ะต่อไปสิบสามหารสามหารไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นดึง เก้าลงมา สิบสามคูณอะไรได้สามสิบเก้าอ่ะดูเลยเมื่อกี้เราหาไว้แล้วสิบสามคูณสามเท่ากับสามสิบเก้านะคะอ่ะลบ ใส่บรรทัดอ่ะใส่ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะเครื่องหมายเรียบร้อยค่ะอ่ะลบกันเหลือศูนย์เหลือศูนย์อ่ะถ้าคำตอบเป็นศูนย์นะคะตัวที่เอามาตอบคือ สองจุดหนึ่งสาม นะคะ ตอบ สองจุดหนึ่งสาม อ่ะต่อไปข้อที่สองนะคะอ่ะตัวตั้งเขียนเลย ศูนย์จุดเก้าหนึ่งหก นะคะ อ่ะตัวหารก็คือ สองอ่าคราวนี้เราหารไปทีละตัวค่ะสองหารศูนย์ตัวแรกหารไม่ได้เติม ศูนย์ อ่ะต่อไป เจอจุดค่ะเจอจุดใส่จุดให้ตรงกันค่ะอ่าคราวนี้เอาเก้าเข้ามาช่วยนะคะสองหารเก้า หรือว่าสองคูณอะไรได้เก้านั่นเองอ่าถ้าแม่สองเรายังท่องได้ใช่ไหมคะสอง สอง สี่ สอง สอง หก สอง สี่อ่าสอง สี่ แปดนั่นเอง ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นใส่เครื่องหมายลบให้ครบนะคะ ต่อไปเก้าลบแปดเหลือหนึ่งอ่าคราวนี้ดึงหนึ่งลงมาสองคูณอะไรได้สิบเอ็ดหรือว่าเอาสองไปหารสิบเอ็ดนะคะก็คือใช้แม่สูตรคูณในการหาสองคูณ ห้า ได้สิบอ่าอันนี้คือใกล้เคียงแล้วนะคะต่อไปลบกันเหลือหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะคราวนี้ดึง หกลงมา อ่ะ ดึงหกลงมา สองคูณอะไรได้สิบหก สอง แปด สิบหกลบกันเหลือศูนย์คำตอบที่ได้นะคะก็คือ ศูนย์จุด สี่ ห้า แปด นะคะอ่ะคราวนี้มาดูข้อที่สามค่ะข้อที่สามตัวตั้งนะคะก็คือตัวที่อยู่ด้านหน้าเขียนเลย ยี่สิบสองจุดหกเจ็ดหนึ่ง หารด้วยสิบเอ็ดอ่าคราวนี้ดูเลยสิบเอ็ดหารสองตัวแรกหารไม่ได้ ใส่ศูนย์อ่า คราวนี้เอาสองเข้ามาช่วยกลายเป็นยี่สิบสองนะคะสิบเอ็ด คูณอะไรได้ยี่สิบสอง สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสองอ่าลบกันขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะอย่าลืมเส้นใต้ อ่าลบกันเหลือศูนย์เหลือศูนย์อ่าคราวนี้เจอจุดเจอจุดใส่จุดไว้ด้านบนค่ะอ่าคราวนี้ดึงหกลงมาอ่าสิบเอ็ดหารหกก็คือสิบเอ็ดคูณอะไรนะได้หกมีไหมคะ ถ้าไม่มี เติมศูนย์ค่ะอ่าคราวนี้เติมศูนย์เสร็จปุ๊บ ดึง เจ็ดลงมาค่ะอ่านี่รัดนะคะอ่าดึงเจ็ดลงมากลายเป็นหกสิบเจ็ดนะคะสิบเอ็ดคูณอะไรได้หกสิบเจ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ด หก หกสิบหกนะคะลบกันเหลือ หนึ่งอ่าคราวนี้ดึงหนึ่งลงมา หนึ่งสิบเอ็ดหารอะไรอ่าสิบเอ็ดหารหนึ่งสิบเอ็ดนะคะ หรือว่าสิบเอ็ดคูณอะไรได้สิบเอ็ดนั่นเองสิบเอ็ดคูณหนึ่งได้เท่ากับสิบเอ็ดลบกันเหลือศูนย์นะคะคำตอบอ่าตัวด้านบนนะคะคำตอบก็คือ อ่าศูนย์ด้านหน้าไม่ต้องใส่ค่ะ สองจุด ศูนย์ หกหนึ่ง อ่าคราวนี้คุณครูขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ
เมื่อดูวิดีโอจบแล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด ค่ะ และอย่าลืมเขียนชื่อสกุลถ่ายส่งในอัลบั้มที่ครูสร้างไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ